สวัสดีครับ แม่ อั่นแฟนคลับสงสัยว่าเป็นหยังไอ้เดือนเพ็ญหยังคือบ่มีไฝว่าซั้น
อ่า โอ้เพิ่นถามแต่หลายปีแล้ว แม่เอาไฝออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบอ่าที่ทวนความหลังให้ฟังเนาะบรรยากาศดีๆจังซี่ก็เลยสิเว้าความเก่าความหลังอ่าเพิ่นกำลังออกเพลงมาอันอันเพิ่นเมืองอีสานกำลังสิดังละตอนนั้นน่ะกำลังดังเออเนาะเพิ่นเมืองอีสานพวกคนหลังยังคอยพวกมื้อนี้ล่ะคนก็คนก็ฮู้ภาพพจน์ของเดือนเพ็ญแล้วคือเดือนเพ็ญมีไฟอยู่หม้องนี้นี่นี่มีไฟอยู่หม้องนี้นี่กับอยู่กับอยู่ดังทางไหนวะฟังทางนี้ได้ดอกอันนี้มันมีที่มาเด้รถไปจอดอยู่อั่นรถบัสตะกี้ขี่รถบัสเนาะสาธิตเดือนเพ็ญมื้อนี้ขี่รถบัสขี่รถบัสก็สิลงซื้อกับข้าวเป็นประจำคือบางมื้อก็สิซื้ออ๋อบางมื้อก็สิซื้อซอยจุซื้อหยังมาสู่กันกินนะซื้อตำบักหุ่งปิ้งไก่อีหยังพวกมื้อนี้ล่ะมื้อนั้นมื้อมื้อนั้นบ่แม่นไปซื้อกับข้าวดอกมื้อนั้นไปรถไปจอดร้อยเอ็ดก็เลยโตนจอดลงสิไปซื้อของใช้อยู่เอ่อร้านวิบูลย์พาณิชย์วิบูลย์ซุปเปอร์มาร์เก็ตอีหยังเพิ่นนี่ล่ะกลางเมืองร้อยเอ็ดล่ะ
แม่น จำได้เลยแม่นบ่
แม่นบัดนี้ลงไปอันยุคนั้นจักผู้ใดขายของดอกย่างย่างเข้าไปย่างเข้าไปซื้อของนะเพราะว่าเฮาก็เป็นแค่เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งที่นุ่งสิ้นซ้ำเด้ลงไปนะ
นุ่งซิ่นบ่เลย
เออเขาว่าโอ๊ยเดือนเพ็ญตัวนั้นโอ้ยมาผู้ฮ้ายแท้เขาว่าอ่ะอันนี้ได้ยินเต็มสองหูเลยเด้ก็กระตกก็บ่ทำทำทำเป็นทำเป็นบ่รู้เรื่องทำเป็นนั่นก็ซื้อของซื้อหยังแล้วก็ออกมาออกมามันก็เป็นปมในใจเด้บัดนี้เออแม่นบ่เพราะเขาว่าเฮาผู้ฮ้ายเฮาก็ฮู้ว่าเฮาผู้ฮ้ายอยู่แต่ว่าเฮาก็เกลียด <laughs> บัดนี้บัดสิอยากบัดสิอยากเอาไฝออกคักๆมามักบ่าว <laughs> เอามักบ่าวมักบ่าวนักดนตรีในวงนั่นล่ะผู้ผู้เคยอยู่นำกันก็สิฮู้อยู่อ่ามักบัดนี้บัดนี้เฮาคิดว่าคนฮู้จักเดือนเพ็ญแล้วเด้ภาพพจน์เดือนเพ็ญมีไฝแม่นบ่
แม่น
คันเฮามักบ่าวเนี่ยเฮาก็อยากไปเที่ยวกับผู้บ่าวแม่นบ่คันไปเที่ยวกับผู้บ่าวเนี่ยคนก็ฮู้ว่าเป็นเดือนเพ็ญแม่นบ่เฮาก็เลยมาวางแผนเด้วางแผนเอาเองเลยไปคุยกับเฒ่าแม่คุณแม่หม่อมพระนางแก้วคำลาเพิ่นบ่ยังแล้วล่ะเดี๋ยวนี้แม่แม่ข้อยอยากเอาไฝออกแต่แม่เลาก็ทวงเด้โอ้แต่แม่เลาก็ว่าเอ้าสิเอาออกจั่งใดกันไฝอยู่คางเพิ่นว่ามันเป็นไฝเสน่ห์ไฝหมานไฝนั่นเด้เพิ่นว่าแต่ว่าด้วยความที่เฮาเป็นผู้หญิง
อืม ครับ
แม่เป็นคนดื้อรั้นแน่นี่บายหูแข็งแม่ก็เลยว่าโอ้หนูอยากเอาออกหนูหนูไปไสหนูมาไปไสมาไสหนูบ่เป็นอิสระแล้วก็เลยไปหาข้อมูลมาหาข้อมูลมาแล้วก็มื้อรุ่นมาแล้วก็เลยมาบอกโอ้ยฮู้แล้วว่าหม้องใดเขาเอาไฝออกอ่าโรงพยาบาลอีหยังวะอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหม โรงพยาบาลน้อยๆเด้ อยู่อยู่ฝั่งทางอั่น
แพงบ่แม่
ฮะ
แพงบ่
บ่เลาเป็นคนเสียบ่รู้นำเลาดอก เลาพาไปเอาไฝออก หลังจากนั้นข้อยก็ลันลาเลย คนจำบ่ได้เลยเดะเพราะเอาแต่เอาไฝออก คนบ่รู้ว่าเป็นเดือนเพ็ญเลย ไปลำหม้องใดเขาก็ว่าโอ้ยเดือนเพ็ญปลอมดอกนี่ ไฝบ่มี ก็ได้อธิบายเดะเอาไฝออกแล้วจ้าที่แท้ คนเขาบ่รู้ว่าเอาไฟออกญ้อนหยัง เอาไฟออกญ้อนมักบ่าวอยากไปเที่ยวกับผู้บ่าว ประวัติข้อยเรื่องบ่ดีก็โชกโชน <laughs> เออเรื่องดีก็มีอยู่ อันนั้นเว้าสู่ฟังกันซื่อดอก ว่าเอาไฟออกญ้อนหยัง เออ
เว้าสามมื้อก็บ่เบิด
เออเว้าสามมื้อก็บ่เบิดติอันนี้เอาแต่เนื้อเนื้อมันแหมความหมายแหมเออหลายอย่างเด้มีประวัติหลายเด้พุ่นนะเอ่อเล่นไพ่ติดไพ่ไปถูกตำรวจจับจั่งซั้นจั่งซี้โอ้มีเบิดซุแนว เออ เออ
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีอิหยังเว้าให้ฟังหลายอย่างอยู่
เออ เอ อ ดีละดีละดีละประวัติว่าเดือนเพ็ญเป็นหยังคือบ่มีไฝ <laughs>